สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวแม่บ้านฝรั่งเศส Bella's Cuisine นะคะ วิดีโอนี้เราจะมาทำเค้กกล้วยหอมโยเกิร์ตสูตรหวานน้อยกันค่ะ สามารถทานคู่กับชากาแฟยามบ่ายก็ดีนะคะ รับรองว่าทุกคนในบ้านจะต้องชอบแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มจากนำแป้งสองเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะคะ มาเติมผงฟูหนึ่งช้อนชาค่ะ เบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนชาค่ะ เกลือครึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นนะคะนำไปร่อนรวมกันนะคะสองรอบค่ะ วิธีนี้นะคะจะทำให้เค้กฟูเบาขึ้นนะคะ พอร่อนเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเราจะทำส่วนผสมของกล้วยหอมนะคะ วันนี้เราจะใช้กล้วยหอมสุกงอมสามลูกค่ะ มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะคะ แล้วก็เราจะบดพร้อมกับโยเกิร์ตหนึ่งถ้วยค่ะ ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมนะคะ ต่อไปก็เติมกลิ่นวานิลาค่ะ หนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นนะคะใช้ส้อมหรือที่บดมันฝรั่งนะคะ บดเข้าไปเรื่อยๆจนละเอียดดีเลยนะคะ พอละเอียดเข้ากันดีประมาณนี้แล้วนะคะ ก็พักเขาไว้ก่อนค่ะ จากนั้นนะคะในอ่างผสมค่ะ เราจะตีไข่สองฟองด้วยสปีดเร็วสุดเลยนะคะ แล้วค่อยๆทยอยใส่น้ำตาลไปทีละนิดจนหมดค่ะ ตีต่อไปเรื่อยๆจนขึ้นฟูนะคะ ประมาณห้านาทีค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใส่แป้งที่ร่อนไว้นะคะ สลับกับส่วนผสมกล้วยแล้วก็โยเกิร์ตที่เราผสมเอาไว้นะคะ โดยจะใช้ speed ต่ำนะคะ หรือว่าใช้พายยางค่อยๆตะล่อมเบาๆนะคะ โดยเราจะเริ่มด้วยแป้งนะคะ แล้วก็จบด้วยแป้งค่ะ โดยการกะแป้งคร่าวๆนะคะ เป็นสามส่วน แล้วก็กล้วยสองส่วนค่ะ ใส่แป้งสลับกับกล้วยไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ ต่อไปนะคะ เติมเนยละลายอุ่นๆค่ะ เศษหนึ่งส่วนสามถ้วยหรือ เจ็ดสิบห้า กรัมนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตีด้วยสปีดต่ำนะคะ ไม่ต้องผสมเขานานนะคะ พอเข้ากันก็พอค่ะ เพราะเดี๋ยวเนื้อเขาจะแน่นเกินไปนะคะ ปาดอ่างผสมแล้วก็คนให้เข้ากันดีนะคะ จากนั้นเราจะนำไปหยอดใส่ถ้วยคัพเค้กของเราค่ะ เรียงถ้วยกระดาษใส่ถาดคัพเค้กของเรานะคะ แล้วก็หยอดส่วนผสมเค้กของเราลงไปเลยค่ะ ประมาณ สามส่วนสี่ ถ้วยพอนะคะ เพราะเดี๋ยวเขาจะฟูขึ้นมาอีกค่ะ สูตรนี้นะคะ เราจะทำได้ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ถ้วยค่ะ สุดท้ายนะคะ ตกแต่งด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบค่ะ กับแครนเบอรี่แห้งนะคะ เราสามารถใช้ลูกเกด ช็อกโกแลตชิพ หรืออัลมอนด์สไลด์ก็ได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะ จากนั้นนะคะ นำเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ นาทีค่ะ เช็คเค้กสุกโดยการใช้ไม้ปลายแหลมนะคะ จิ้มลงไปตรงกลางเค้กนะคะ ถ้าเขาไม่มีเศษเค้กติดขึ้นมาก็แปลว่าสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเนื้อเค้กของเรานุ่มฟูแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็ยังอุ่นๆอยู่เลยนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ของว่างยามบ่ายเป็นเค้กกล้วยหอมนุ่มๆ ทานคู่กับชากาแฟหรือนมสักแก้วก็เข้ากันดีนะคะ หรือจะทานเป็นมื้อเช้าก็ได้ค่ะ บอยปทีทานให้อร่อยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมวิดีโอนี้นะคะ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ